สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคนมีองค์กับร่างทรงเนี่ยต่างกันยังไงคะ ต้องอธิบายอย่างนี้นะคะ คนมีองค์เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าเขาสื่อสารในลักษณะไหน จะมีลักษณะคือ2แบบนะคะ คือการที่วิญญาณเข้าแทรกจิต อันนี้ก็คือยังมีในรูปแบบของวิญญาณอยู่นะคะ ในผู้ที่ครองร่างอยู่ ส่วนในบุคคลที่คือมีองค์ในลักษณะของคือไม่มีวิญญาณแล้วก็คือการใช้วิมุตติหรือญาณทัศนะ คือเข้าไปทำลายขันธ์ห้า ก็คือรู้แล้วสภาวะแยกขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรา สภาวะจิตเนี่ยก็ได้ถูกแยกออก แล้วก็รู้สภาวะที่ผู้รู้เข้าไปรู้จิต อันนี้ก็คือญาณทัศนะหรือว่าวิมุตติตัวนี้นะคะ ที่จะเป็นญาณบารมีหรือว่าคือเขาเรียกว่าองค์ภูมิความรู้เก่าอะค่ะ ในผู้ที่เคยทำมาได้แล้ว จากการฝึกฝนทานศีลภาวนา สมาธิวิปัสสนาญาณจนเข้าไปรู้การเกิดดับของจิต แล้วก็เห็นการทำงานของจิต การเกิดดับ การว่าง การวางได้ ก็จะสามารถใช้วิมุตติตัวนี้นะคะ เข้าไปรู้ญาณรู้จิต แล้วก็จะมีความรู้วิเศษ หรือการสื่อสารติดต่อกับจิตวิญญาณ ภพภูมิ ไม่ว่าจะเป็นเทวดายักษ์มารพรหมอินทร์ หรือว่าครูบาอาจารย์ หรือพระพุทธเจ้านะคะ เหมือนกับที่ท่านพระอาจารย์หลายๆท่านนะคะ ที่มีภูมิความรู้ที่มหัศจรรย์รู้ลึกรู้ละเอียด อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่เวลาเทศเนี่ย ท่านก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าระลึกถึงพระพุทธเจ้า หรือว่าพระพุทธเจ้าท่านมาโปรดมาเทศเอง ในขณะที่ท่านเทศ หรือว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เทวดามา แล้วท่านก็สามารถติดต่อสื่อสารกับเทวดาได้ ทั้งเห็นทั้งรู้และได้ยินและเข้าใจ สามารถพูดตอบโต้กันได้ หรือที่เขาเรียกว่าอภิญญาจิต หรือวิชาสามนะคะ ที่เขาเรียกครอบคลุมว่าคนมีองค์ในที่นี้นะคะ ก็คือเป็นในรูปแบบของอภิญญาจิตนั่นเอง การเข้าไปรู้โดยวิมุตติญาณทัศนะนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ฝึกฝนจากสมาธินะคะ ก็แล้วอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือร่างทรงนะคะ ร่างทรงเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้ยังมีขันธ์ห้าอยู่ ก็คือยังมีตัววิญญาณ ยังไม่ได้แยกจิต คือวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น เทวดายักษ์มารพรหมเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกจิตก็คือในขันธ์ห้าเราเนี่ยนะคะยังมีรูปเวทนาสัญญาสังขารเข้าไปแทรกตัวที่เขาเรียกว่าวิญญาณนะคะ ก็เหมือนกับก้อนกลมๆเนี่ยคือจิตวิญญาณของเราจะมีพลังงานมืดๆเข้าไปห่อหุ้มวิญญาณของเราอีกทีแล้วก็ไปเข้าไปในจิตสังขารเราบ้าง เข้าแทรกเข้าไปในรูปเราบ้างเข้าไปคือเหมือนกับว่าสามารถทำให้เราเนี่ย พูดก็ได้หรือว่ามีความกลัวในจิตสังขารก็ได้เข้าไปแทรกมีเสียงพูดในใจอะไรเงี้ยนะคะพวกนี้จะเข้าไปแทรกได้ ยิ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าพญามารที่มีฤทธิ์มากเนี่ยนะคะก็จะส่งผลกับ คือเจ้ากรรมนายเวรคือจริงๆเลยเจ้ากรรมนายเวรก็คือเจ้ากรรมนายเวรค่ะเขาจะมีอิทธิพลมีบทบาทเหมือนกับเป็นเจ้าหนี้เราสามารถที่จะลงโทษลงทัณฑ์เอาคืนเราได้เต็ม 100% นะคะเมื่อถึงเวลาเขามาเอาคืนก็จะต้อง เจอกับวิบากที่เขาเข้ามาแทรกวิญญาณเราทำให้เรา รู้สึกเศร้าเสียใจประสบกับเหตุการณ์ร้ายๆหรือว่าสุขภาพร่างกายทรุดโทรมเพราะโดนพวกจิตวิญญาณเนี่ยเข้าแทรกแล้วก็กินเรื่องของพลังงานภายในค่ะที่เขาบอกว่า ปอบมันกินคนจนตายอะไรเงี้ยมันไม่ได้กินไส้จริงๆนะตับไตไส้พุงมันไม่ได้กินจริงๆนะมันกินตัวจิตอะค่ะจิตที่มันอยู่ในกายเราเนี่ยทำให้คนเราตายได้ตายแบบช้าๆบางทีก็คือคืนเดียวก็ตายเลยมาลุมกินน่ะไม่ได้กินตัวเดียวนะมาลุมกินน่ะเป็นหมื่นๆตัว ทีเดียวตายเลยอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นกระสืออย่างเงี้ยมันไปกินกบกินเขียดอย่างเงี้ยคือมันก็เห็นมันแค่ดวงจิตดวงเดียวใช่ป่ะแต่ทำไมกบตายก็ต้องบอกว่าแค่กระสือตัวเดียวอะกบก็ตายแล้วแต่ว่าถ้ากินคนน่ะ ถ้าเป็นเด็กนะกระสือตัวเดียวอะกินเด็กทารกตายได้เลยนะในคืนเดียวแต่ถ้าเป็นปอบอะ คือมันจะใช้ออกจากร่างอะแล้วไปเข้าแทรกกินคนที่จะเป็นเจ้าของร่างอะเหมือนการถ่ายโอนอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆกินนะไม่ได้กินทีเดียวให้ตายจะค่อยๆกินบางคนก็ใช้เวลาแค่เดือนเดียวก็ตายบางคนใช้เวลา1ปีถึงจะตายแต่จริงๆแล้วอ่ะเจ้าของร่างอ่ะไม่อยู่แล้ว มีแต่ซากร่างที่อยู่ในนั้นน่ะแล้วภายในปีเดียวก็ตายเป็นซากแห้งคือไม่สามารถอยู่ได้นานกว่านั้นถ้าเกิดว่าอยู่ได้เป็น10 ปีเนี่ยต้องบอกว่า คือเขาอะออกไปกินอย่างอื่นเขาไม่ได้กินของร่างถ้าเกิดหิวโหยจริงๆอ่ะเขาจะกินร่างตัวเองอ่ะไม่เกิน1เดือนก็ตายแต่ถ้าเกิดว่าเขาออกไปกินหาอาหารที่อื่นนะก็จะยื้อชีวิตให้เจ้าของร่างอ่ะอยู่ในร่างได้อีกหลายปีแต่ก็จะต้องตายในที่สุดจะเป็นลักษณะแห้งเหี่ยวเป็นศพซากเน่าบางทีก็มีกลิ่นออกจากร่างกายก็คือเริ่มเน่าเริ่มเปื่อยแล้วอ่ะร่างกายมันไม่ทำงานแล้วอ่ะเพราะว่า จิตวิญญาณที่ครองร่างอ่ะ มันไม่อยู่แล้วอ่ะ มันโดนกินจนตายอย่างเงี้ย ร่างกายก็ค่อยๆค่อยเน่าเปื่อย เพราะว่ามันไม่มีวิญญาณครองนั่นเอง ก็ต้องอธิบายว่าร่างทรงเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวทุกอย่างนะ อย่างที่เราเห็นใช่ไหมคะว่าร่างทรงที่ภูเก็ตอ่ะ อันนั้นก็เป็นสายเทพนะคะ ผู้ที่จะต้องเป็นร่างทรงให้ท่านได้เงี้ยหนึ่งก็ต้องแบบว่ากินเจใช่ไหมคะ เพราะว่าเทพเทวดาเนี่ย เขาจะเหม็นสาบมนุษย์แล้วต้องรักษาศีลห้าให้เป็นปกติก็คืออย่างน้อยอ่ะต้องล้างทั้งภายนอกภายในฟอกประมาณ1อาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็คือกินเจ1อาทิตย์ แล้วก็รักษาศีลภาวนาศีล5ศีล8นะคะ ให้ได้1เดือนนะคะ อันเนี้ยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมาลงร่าง ในผู้ที่มีการเชื่อมโยงไว้แล้ว การที่จะลงร่างอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องง่าย รักษาศีลกินเจแค่1อาทิตย์ท่านก็มาลงได้ แล้วทีนี้สิ่งเนี้ยท่านมาเพื่ออะไร ท่านมาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ เทวดามีจริงนะ ให้พวกเราเร่งปฏิบัติธรรมแล้วจะได้ไปเป็นเทวดากัน ท่านไม่ได้มาเพื่อสิ่งอื่นสิ่งใดเลย มาบอกว่าเทวดามีจริง การทำความดีได้เป็นเทวดานะ แล้วก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่คนคนหนึ่งที่จะสามารถลุยไฟได้ แล้วก็ใช้ของแข็งหรือมีดทำร้ายตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นอะไร เอามีดฟันตัวเองนะตับตับตับแต่ไม่เป็นอะไรอ่ะ ทั้งที่ถ้าเกิดว่าร่างออกไปแล้วเนี่ย โดนมีดบาดนิดเดียวก็เลือดไหลกระฉูดแล้ว อันนี้ก็คือเรื่องแปลกและมหัศจรรย์แต่มีอยู่จริง ก็คือเรื่องเนี้ยยากที่จะพิสูจน์แต่ก็มีอยู่จริง สิ่งที่มองไม่เห็นก็มีอยู่จริง หลายครั้งที่เราเคยแบบ เคยไปนวดรักษา แม่อะไรสักอย่างหนึ่งนะ จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ แต่เขาก็จะเล่าเกี่ยวกับว่าเขาเนี่ยฝันแปลกนะ ว่าเขาเป็นเจ้าทางเหนือ แล้วนั่งเสลี่ยงกันเงี้ย แล้วก็ตายกันหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วพอเราเข้าไปดูเนี่ย ใช่ เป็นอย่างนั้นแหละในฝันน่ะ เห็นเหมือนกัน ที่เขาเล่ามาแล้วมันภาพมันขึ้นที่ตาเนี่ย เห็นว่านั่งเสลี่ยงมาเนี่ย มีพ่อ มีแม่ มีลูกสาวอีก2คน เป็นฝาแฝดด้วย แล้วเหมือนไปเที่ยวประพาสที่ไหนก็ไม่รู้ว่าผ่านริมน้ำ เจอกับศัตรูโจรไอ้โม่งสักอย่างหนึ่งอ่ะ และเจ้าเมืองทางเหนือแต่งตัวอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ถูกฆ่าตายเลือดนี่นองแดงเลยอ่ะ แล้วทีนี้เขาก็ก่อนตายเขาผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาก็ได้สาปแช่งไว้ ทำให้แม่น้ำตรงนั้นน่ะ แดงอยู่อย่างนั้นเลย แล้วทีนี้ก็ เหมือนกับว่าแฟนเขาแล้วก็ลูกเขาเนี่ยมาตามไปอยู่ด้วย อยู่ๆแม่คนนั้นเขาก็พูดขึ้นมาเองอ่ะโดยที่ปากเขาแบบว่าขยับเองแล้วพูดเองบอกว่าเนี่ยจะเอามันไปอยู่ได้ไหมเราก็นวดไปเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องของเขาให้ฟังเราก็เห็นภาพตามอย่างเงี้ยเราก็ตกใจ <laughs> เราก็บอกว่าเอ้าจะเอาไปได้ยังไงลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ท่านนี้ท่านนี้จะเอาไปได้ยังไงโมทนาสาธุบุญกับเขาถึงเวลาเขาก็ตายเองแหละให้เขาอยู่ได้ทำบุญ เหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปเราก็แบบอะไรวะ อยู่ๆมาแสดงฤทธิ์กันต่อหน้าต่อตากันอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย บางทีก็มีอะไรแปลกๆเราก็ไปไหว้ศาล เจ้าพ่อหลักเมืองหรือว่าศาลเจ้าพ่ออะไรสักอย่างริมเขื่อนน่ะที่จันทบุรีอย่างเงี้ย ก็ขึ้นไปไหว้แล้วสักพักก็รู้สึก แบบนิ่งๆว่างๆนะแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็จุดธูปวางธูปวางเทียนอ่ะเราก็หันไปพูดกับเขาบอกว่า ช่วยปลดปล่อยเราได้ไหมอะไรเงี้ยช่วยปลดปล่อยเขาได้ไหมเขาแบบว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาเป็น คือสมัยก่อนเนี่ย คนที่ชื่ออิงจันทองมั่นน่ะจะถูกฝังอ่ะ เป็นเสาหลักเมืองอ่ะ แล้ว เมืองในอดีตอ่ะก่อนที่สมัยที่พระพุทธเจ้า ย้อนไปอ่ะหลายพันปีอ่ะ ก่อนพระพุทธเจ้าอีกก็คือตรงนั้นน่ะเป็นเมืองแล้วก็มีการวางเสาหลักเมืองถูก กักวิญญาณไว้อยู่ตรงนั้นน่ะสมัยก่อนคงจะเป็นลักษณะถือผีกันน่ะ มีอะไรสิ่งลี้ลับมากมายนะ แต่ว่าอยู่ในน้ำเขาบอกต้องการการปลดปล่อยแล้วพี่คนนั้นน่ะที่มาด้วยกันน่ะเขาก็หันมาแล้วก็บอกว่าได้แล้วก็ เหมือนมีการตอบโต้กันขอขมากรรมกันเราก็พูดไปโดยที่แบบว่า รู้ของเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วพี่คนนั้นก็บอกว่าได้แล้วพอจากนั้นเราก็ เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นใครมา เขามาต้องการให้ปลดปล่อยเพราะว่า พี่เป็นพราหมณ์ในสมัยก่อนน่ะเป็นคนทำพิธี ฝังเขาอะ อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วทีนี้พอเล่าให้เขาปลดปล่อยแล้วขอขมากรรมกันแล้วก็ส่งบุญให้เขาก็เปลี่ยนภพภูมิแล้วก็ย้ายกันไปก็เปลี่ยนเป็นเทวดาชั้นยามาอย่างเงี้ย พี่เขาก็ตกใจเขาก็พอไปนั่งกินกาแฟกันเขาก็ถามว่าเล่าให้ฟังหน่อยดิเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นหนูก็พูดไปโดยที่หนูก็งงเหมือนกันว่าพูดได้ยังไงรู้ได้ยังไงแต่พี่ก็เหมือนกันพี่ก็พูดคำว่าได้พี่ก็พูดไปโดยพี่ไม่รู้ตัวเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่แต่ละคนเนี่ย ประสบมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าการที่เราจะไปสื่อสารกับใครได้หรือว่ามีสิ่งลี้ลับเนี่ยที่เข้ามาแฝงเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์และก็พิสูจน์ยากมันต้องเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะเหมือนตอนที่เราไปรักษาตัวที่วัดตีตอนนั้นก็เจ้ากรรมนายเวรรุมเร้าเหมือนกันก็คืออยู่ๆก็ ไปรักษากับหมอเทวดาที่วัดตรีนะคะช่วงนั้นยังมีหมอเทวดาอยู่ อยู่ๆเราก็พูดเองอะ <laughs> ว่าเนี่ยตามคือเจ้ากรรมนายเวรเราตามเรามาตั้งแต่เกิด อายุ40กว่าปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ ตายตอนอายุ40กว่าปี แล้วก็เหมือนกับว่ารักมากก็เลยมา คือตามมาทุกชาติแหละ แล้วก็มีการขอขมากรรมกัน แล้วก็ตักบาตรให้ อยู่ๆก็พูดเองเป็นตุเป็นตะเลย แล้วก็คุยกับหมอเทวดาอย่างนั้นนะทั้งๆที่เราแบบว่าปากมันพูดไปเอง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังในเรื่องของจิตวิญญาณ คนมีองค์ หรือว่าอภิญญาจิต วิมุตติญาณ หรือว่า จิตเนี่ยถูกแทรก อาการมันเป็นอย่างแบบนี้อะค่ะ ก็เล่าประสบการณ์แปลกๆให้ฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ คือสิ่งที่มันลี้ลับอะ มันก็มีทั้งร้ายและก็ดี ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้เจอกัน แล้วก็แก้ไขปลดล็อกกันไปนะคะ แล้วก็ทำดีในทุกวัน เดี๋ยวก็ ถึงวิมุตติกันเองนะคะ โมทนาสาธุส่งบุญให้กับทุกท่านค่ะ